สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรของท่าน มีแต่เราบอกชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า
มาทางนี้ครับมานี่มา
เรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด
เดี๋ยวมาเล่นตรงนี้พอละเดี๋ยวเราลอง
เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้บรรลุ
ตากับยาย
ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไปเราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเราข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาเอาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจโปรดรับไปด้วยแล้วก็กล่าวว่า สาธุสาธุ แล้วก็
มันเย็นดีเฮ้ยรู้ว่าพัดลมมันนี่เออนั่ง
ได้
เอาไปแก้ไงอ่ะ
ก็เดินอ้อมไปข้างใน